ใช่ละเปิดไฟมาละ เหรอ เออพวกเราพี่น้อง ลาหูกันหมดนะ ก็ดีนะ พวกเราก็ไม่อดนะ ได้ปลากินกันทุกคนนะ เอาละดีรู้เรื่องยิ้มหน่อย รู้เรื่องดีละ โอ้นี่ลูกใครอ่ะพ่อพ่ออยู่ไหน
แม่ทะลกหลวง บ้านหมู่ยอกหมู่สี่ตำบลแม่ทะลกอำเภอเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ
Uh, Metalop uh, Dam. Yeah.
ครับโดยมีผมพันตรีเสรี คณะองค์กรในหุยแห่งประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีนนะครับที่แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
It's very honors because we have a high official from
ของกองบังคับการควบคุมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคเหนือที่หนึ่ง
Yeah.
ชาติประธานในพิธีพันเอกยอดชายพงษ์วรินทร์เสนาธิการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชายแดนองค์กรไฮฮุยจีน และผู้แทนชุมชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ตามที่ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามเรื่องของห้องน้ำห้องสุขา สอง ยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่ผู้ยากไร้ที่มีความประพฤติดี ขอบคุณท่านประธานค่ะขออนุญาตเรียนเชิญ
เชิญนั่ง
ขอบคุณคุณเชิญชัยยงค่ะ เรียนเชิญคุณ ขอบคุณคุณปราโมทเรื่องเลยนะคะขออนุญาต
ไร้ในการสร้างส้วมในครั้งนี้ครับ
We are very happy, so much happy that Hai Hui support.
ให้ผู้ทรงคุณวุฒินะคะท่านประธาน
Okay, share, you have to share to us, okay, tonight.
หลังจากนี้นะคะ ก็จะขออนุญาตเรียนเชิญถ่ายภาพบันทึก
เอาละนะดีได้ ด้านในด้านใน อ่ะอ่ะคุณเชิญ
You, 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 you go, you go and touch the side. Uh, totally twenty-five. twenty-eight, twenty-eight. Yeah. Yes, Oh, okay. Before they have toilet. She felt very happy. Okay, there we are two.